สวัสดีค่ะ เคยไหมคะที่เด็กๆเล็กๆมาถามเราว่า อืม ทำยังไงดีล่ะ ไม่มีใครรักเขาเลย เขาอยากมีเพื่อนเขาจะทำยังไง วันนี้ปิ่นมีเทคนิคอันนึงที่ปิ่นก็พยายามทำกับตัวเองนะคะ เพราะว่าปิ่นเองก็เป็นคนที่ขี้อายมากคนหนึ่งนะคะ แต่พอเราสามารถเริ่มทำได้เนี่ย เราก็จะมีความสุขมากขึ้นที่เราไม่ต้องรอให้ใครมาทักเราหรือเข้าหาเรา แต่เราสามารถสร้างเสน่ห์ในตัวเราให้คนอยากมารู้จักเรา แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็มีเพื่อนมากขึ้นนะคะ เทคนิคนี้นะคะก็คือการใช้ประสาทรับรู้ทั้งหกของเราในการที่จะสื่อสารกับคนใกล้ตัวที่เราอยากจะเป็นเพื่อนกับเขานะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือตาของเราเองอะค่ะ ตาของเราเนี่ยก็คือการที่เวลาคุยกับใครเนี่ยพยายามที่จะสบตาเขานะคะ อาจจะไม่ใช่จ้องตลอด แต่อย่างน้อย อ่า หนึ่ง สอง สาม แล้วมองส่วนอื่น มองตรงจมูก มองตรงระหว่างคิ้ว แต่ว่าพยายามกลับมาสบตาเขาบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาพูดกับใครให้มองตาเขา อย่าเอาแต่ก้มหน้านะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเวลาคุยกับเขาเนี่ย สิ่งที่สวยงามที่สุดในบรรดาหน้าของทุกคนก็คือรอยยิ้มนั่นเอง เราไม่จำเป็นจะต้องสวยมาก เพียงแต่ถ้าเรามีรอยยิ้มที่จริงใจอยากรู้จักจริงๆ ก็จะเป็นใบหน้าที่สวยที่สุด แล้วคนก็จะรู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับเรานะคะ ส่วนที่สองก็คือปากนะคะ ปากอันนี้ต้องสอนเด็กๆนะคะว่าต้องรู้จักแปรงฟัน เด็กบางครั้งเด็กๆอาจจะทานอาหารแล้วก็ไม่ได้บ้วนปากเนี่ย ตัวกลิ่นปากจะมีผลต่อเพื่อนๆที่เขาอาจจะรู้สึกไม่ ไม่ค่อยชอบนะคะ ซึ่งนอกจากความสะอาดแล้ว คำพูดที่เราเปล่งออกมานะคะ คำพูดที่ไพเราะพูดเพราะไม่ใช่พูดเสียงกระโชกโฮกฮาก พูดเสียงกลางๆ ไม่ต้องพูดเสียงสูงมากหรือต่ำมากนะคะ ที่สำคัญพูดในเรื่องจริงที่มันมีประโยชน์ทั้งต่อตัวเรา แล้วก็ต่อคนอื่น การเที่ยวไปว่าใครเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็จะรู้สึกไม่สบายใจที่อยากจะคุยกับเรานะคะ ส่วนที่สามนะคะก็คือหูของเรานี่เองนะคะ หูของเราก็คือการที่เราฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ จริงอยู่ว่าเด็กๆชอบพูดชอบเล่านะคะ ซึ่งเพื่อนเขาก็อยากพูดอยากเล่าเหมือนกัน ถ้าเราตั้งใจฟังเขา ฟังให้เขาจนจบว่าเขาอยากจะสื่ออะไร บางครั้งอาจจะมีคำบางคำที่เขาไม่ได้พูดออกมา แต่เราสามารถสังเกตได้ว่าเขาอยากจะเล่าอะไร แล้วเด็กเพื่อนๆเนี่ยจะสบายใจและดีใจมาก ถ้าเราเอาสิ่งที่เขาพูดกับเราเนี่ยไปใช้ต่อไปทำกิจกรรมด้วยกันไปเล่นเป็นไอเดียใหม่ๆ เขาก็จะรู้สึกดีมากนะคะ ส่วนที่ ถัดมาก็คือจมูกนั่นเองนะคะ ก็คือตัวกลิ่น กลิ่นสะอาดเด็กๆบางทีเล่นจนเหงื่อเต็มตัวเนี่ย เราต้องสอนให้เด็กๆอาบน้ำให้สะอาดนะคะ บางครั้งเด็กเนี่ยจะวิ่งผ่านน้ำสบู่ก็ไม่ถู ต้องใจเย็นนิดนึง แล้วก็ ถูสบู่บางครั้งเนี่ยถูสองครั้งก็ดีนะคะ เพราะว่าคราบสกปรกก็จะหมดไป ซึ่ง นอกจากตัว ร่างกายแล้วเนี่ยต้องดูมือ เล็บมือกับเล็บเท้าด้วยนะคะ ต้องหมั่นตัดให้สั้นแล้วก็สะอาด ไปเล่นกับเพื่อนแล้วนิ้วดำหมดเลยเนี่ย เพื่อนๆก็จะอีแบบ เขาก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ งั้นอันนี้ก็ต้องสอนเด็กๆในเรื่องของความสะอาดไปในตัว การหมั่นล้างมือบ่อยๆ ล้างเจ็ดขั้นตอนนะคะ ล้างซอกนิ้ว ล้างข้อมือ ล้างหลังมือ เอ่อ หน้ามือเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เด็กๆควรจะทำนะคะ และส่วน ร่างกายส่วนสุดท้ายของร่างกายก็คือส่วนของการสัมผัส เด็กๆเนี่ยค่ะบางที อยากเล่นกับเพื่อน แต่ไม่รู้วิธีในการจับ การจับเพื่อนเนี่ยควรจะจับยังไง จับเบาๆ ไม่ใช่จับแรงๆ อันนี้เราต้องสอนวิธีการจับ หรือบางคนชอบคนนี้มากก็เลยพยายามไปตามเขาเดินตามเขา หรือไปใกล้จนเกินไป ซึ่งทำให้เพื่อนเนี่ยเขาอึดอัด ฉะนั้นเราต้องสอนให้ลูกรู้จักรักษาระยะบ้างนะคะ อย่าเข้าใกล้มากเกินไป และต้องสังเกตอาการของเพื่อนว่าเขาพร้อมที่จะให้เข้าใกล้ เขาพร้อมที่จะให้สัมผัสตัวไหม เพราะถ้าเราไปสัมผัสแล้วเขาปัดมือออกเนี่ย ลูกของเราก็จะเสียใจนะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ไม่ใช่ร่างกายละ แต่เป็นส่วนของใจนะคะ ใจที่เราคิดบวกนะคะ ใจที่ เรามีน้ำใจที่อยากจะเป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นให้คำแนะนำ ให้กำลังใจ ให้คำชม ให้ข้อคิด ให้ความรู้ ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็การที่รู้จักให้อภัยเพื่อนเนี่ยค่ะ ไม่ถือโทษโกรธเนี่ย ก็จะทำให้คนอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ฉะนั้นการที่เราสอนลูกให้เป็นคนที่อบอุ่น ให้เพื่อนคนที่อยู่ใกล้รู้สึกปลอดภัย ให้เขาได้เป็นตัวของเขาเอง แล้วก็ยอมรับเพื่อนอย่างที่เขาเป็นนะคะ บวกกับความอ่อนโยนของจิตใจที่ อย่างที่เล่าเมื่อสักครู่ก็คือการให้ทั้งห้าแบบนะคะ แววตาของลูก ท่าทีของลูกก็จะแผ่รังสีที่ ทำให้สร้างเพื่อนได้ง่ายขึ้น ก็ลองดูนะคะ